สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์เจเจนุศรายิงแกร่งสุดๆครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเจเจแข่ง สาม รายการติดนะครับกันเลย และล่าสุดก็มีภาพเจเจบินลัดฟ้าจากอเมริกานะครับ หลังจากจบลีกอเมริกา ก็ไปร่วมสมทบกับนักกีฬาไดมอนด์ฟู้ดแล้วนะครับ ก็คือเจเจบินจากอเมริกาไปคาซัคสถานทันทีนะครับ เพื่อลงแข่งขันชิงแชมป์สโมสรเอเชีย โดยตอนนี้นะครับนักกีฬารวมถึงเจเจด้วย ก็เดินทางไปถึงที่หมายนะครับคาซัคสถาน โดยปลอดภัยครับ ก็ต้องรอเป็นกำลังใจให้ทีมไดมอนด์ฟู้ดนะครับตัวแทนจากประเทศไทย โดยจะแข่งวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะครับ เวลา สิบสอง นาฬิกา พบกับอิสซาสเตทจากประเทศอุซเบกิสถานนะครับ เอาใจช่วยเจเจให้เซตปังๆนะครับ ให้น้องๆตบ สู้ๆนะครับไดมอนด์ฟู้ด